แอสซิสต์ที่สามของตัวเองในวันนี้ในในฤดูกาลนี้ถือว่าพอใจไหมครับ
ก็พอใจครับ เป็นแอสซิสต์ที่สามของผมในในลีกไทยลีกครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่พาทีมชนะด้วยครับผม
ตั้งแต่เปิดเลกที่สองมาเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงสองนัดติดแล้ว มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ก็ขอบคุณโค้ชครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆครับที่เชื่อมั่นในในในตัวผม แล้วก็ทำให้ผมมั่นใจขึ้น แล้วก็ทำผลงานเป็นตัวจริงสองแมตช์ติดแล้วครับ
การร่วมทีมกับกาม่าดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ก็กาม่าเขามีแผนของกาม่าอยู่แล้วครับว่าต้องทำยังไง ก็ ก็ต้องไปซ้อมกันให้ดีกว่านี้ครับ แล้วก็ไปดูแมตช์ต่อแมตช์ด้วยครับ
เป้าหมายของตัวเองในฤดูกาลนี้คืออะไรครับ
ก็อยากทำผลงานให้ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็อยากไปติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ